ครับวันนี้เรากำลังจะเก็บอะไรอะพูดดิ
ไปไหนไอ้สัตว์เหี้ย
ไปเก็บบันไดทำไมอะผมไม่เอาอะไรอะ
เหี้ย สัตว์
พูดถึงการ
กูร้อนร้อนไปทะลุวัน
พูดถึงเรื่องการร้อนอะเป็นไงวะการร้อนอะ
นั้นมาแล้วกูไปต้มมาม่าที่บ้านนะ ไอ้เชี่ยแม่ง ไปจบแล้วจบแล้ว
โอเค อ่ะพูดดิตอนนี้เราอยู่ไหน
เอาเก็บ
ไม่ใช่แล้วพี่
โอเคครับวันนี้ก็โอ้กีตาร์ออกเหรอ
วันนี้มันเอามาจอเกินไปอ่ะเอาง่ายๆเลยที่มัน
โอ้มันจะเกินไป
เอามาจอเกินไปอย่างไรไม่เกินเอาพูดถึงเรื่องเอามาจอมันนั้นมาทำอะไรที่นี่ว่าเอามาจออ่ะ
เรียกกันมาเป็นหลอดไฟแล้วตรงนั้นนะ
โอ้โหเป็นไงโอ้ตรงไหนวะ
ระเบิด ตรงนู้นเลยนะพุ่มไม้ตรงนู้นน่ะ
โอ้โหมันเป็นยังไงวะ แม่งเกินไปอะเนาะ ครับวันนี้เรากำลังจะเก็บอะไรอะพูดดิ
ไปไหนไอ้สัตว์เหี้ย
ไปเก็บบันไดทำไมอะผมไม่เอาอะไรอะ
เหี้ย สัตว์ เก็บไปได้มั้งไอ้เหี้ยนี่เว้ย
เอาดิเอาดิแทงคอดิเนี่ย คุณพูดเล่น พูดถึงการ
กูร้อนร้อนไปทะลุวัน
พูดถึงเรื่องการร้อนอะเป็นไงวะการร้อนอะ
นั้นมาแล้วกูไปต้มมาม่าที่บ้านนะ ไอ้เชี่ยแม่ง ไปจบแล้วจบแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บนี่ก่อนนะไอ้เกอร์มาดิ คุณรู้สึกยังไงกับการยกบันไดครับ
หนักครับ
หนักยังไงวะพูดถึงเรื่องการลงไม่ได้มันลงไม่ได้ยังไงอะ ฮะ ลงไม่ได้ยังไงเกอร์พูดด้วยให้คนดูเขาสงสัย
ลงไม่ได้แบบมันลงไม่ได้อ่ะ อ๋อมันเป็นไอ้นี่หว่า
อ๋อไอ้เกอร์สาธิตเลยอะ
ไม่ลืมไปเหี้ย
ทุกคนไอ้ลงไม่ได้ไอ้เกอร์ลงนี่
แค่เนี้ยยากอะไรเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงฮะเพื่อนกูมันเก่งเกินไปอะครับทุกคน
มึงเรียนช่างอะไรไอ้สัส
ช่างอะไรไอ้พูดไปดิถึงเรื่องช่างเชื่อมวันนั้นเอาไปไหนวะพูดถึงเลยอะ
กูแม่งไปนี่มาดิ เว้ย ไม่ทันเล่าเหี้ยเลยงอเลยสัส
มึงได้ดูคลิปน้องกูที่กูต่อยน้องกูอะ
ดูดิ
ทุกคนได้ดูคลิปน้องผมอย่างที่ผมต่อยกับน้องอะโคตรสนุกอะทุกคนไปดูเลยนะ
ไปคลิปไปนะ
อะ
ไปคลิปอะ
แต่ที่แบบอะไรอย่างเงี้ยผมชอบการต่อยเอ้ย เอาใหม่ดิทุกคนอยากดูทุกคนอยากดูไหม
อ๋อมีเอากี่ท่า
เอาสองข้างดิ มันของจริง ไอ้เหี้ยนี่มันของจริงอะ ของจริงคุณ
มาตามมึงมั่งมากูถือกล้องมั่ง
เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะยกให้ดูว่าการยกบันไดเป็นยังไงอ่ะ
มึงร้องทำเหี้ยอะไร
ออกเสียงไอ้คือทุกคนนะครับผมสอนวิธีการถ้าทุกคนยกอะไรหนักๆทุกคนต้องออกเสียงนะ มา เนี่ย
ลองด้วยดิลองด้วยลองด้วย
โอ้ดูตามผมมาเลย ตามมาเลย นี่เราจะเอามาไว้ในป่าอะไรเจอป่าเมซอน
ป่ะ ไม่ใช่
ป่าอะไร
อามัม ป่าอามัม
ป่าเมิมเนี่ยครับมันคือป่าเมิมนะครับ ผมไปดูลูกนี้เลยลูกอะไร ลูกอะไรนะอ่ะทายดิเกอ ผมให้ทุกคนทายด้วยมันคือลูกอะไรอ่ะ
มึงจะไปเหี้ยอะไรเนี่ย
ลูกอะไร กูทายนะมึงลูกอะไรอ่ะ
ลูกไหน ลูกไหน กูไปแล้วไอ้เหี้ย
นี่ก็จะมารีวิวสถานที่อบจนะนี่คือถ้าทุกคนเข้ามาทุกคนก็จะเห็นนี่ไอ้เกิร์ เรียกว่าอะไร
ป้อม
ยามแต่มันไม่มีใครอยู่นะครับ นี่คนเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม กล้องวงจรปิดนะครับ
กวจ
กล้องวงจรปิด
เฮ้ย ไม่ใช่
เอาพูดถึงเรื่องอันนั้นนะผมจะเล่าให้ฟังเลยวันนั้นนะผมเดินไปใช่ไหมล่ะไม่เดินไปใช่ไหม ไอ้เดินไปอะโอ้แม่งเออโอ้ผมเดินไปใช่ไหม แม่งเดินไปอะผมเดินไปใช่ไหมล่ะแม่ง เดินไปอย่างเงี้ยเดินไปใช่ไหมไอ้เดินไป แม่งกูแตกครับ กูแตกเลยอย่าเดินไปอ่ะ เอาไงมึงเหนื่อยใจไหมเกอ
เหนื่อยวะ
เหนื่อยใจยังไงพูดดิพูดถึงเรื่องการเหนื่อยใจอ่ะกูจะเล่าอะไรฟังนะ วันนั้นน่ะกูสู้กับ ปีศาจยักษ์ใช่ไหมล่ะ นะแค่หนึ่งนาทียานาทีแค่หนึ่งใช่แค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเธอดันใช่แค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่ง
อะไรต่อเลย
<laughs> ไม่จบหรอกเพลงนี้ทุกคนวันนี้เพลงเราไม่จบเนี่ย
มันคือเพลงอะไรวะ
เพลงหนึ่งนาทีแค่ใช้แค่หนึ่งนาทีอ่ะนี่ก็คือสำนักงานที่เราทำอยู่นะใช่ไหมเกิร์
ใช่
ใช่เลยนะครับเพราะว่าเราเรียนเด็กมาเราต้องส่งเอกสารนะถ้าคนมาฝึกงานที่นี่ทุกคนต้องฝึกการเดินเอกสารเดินยังไงไม่ให้ปวดขานั่นแหละทุกคนต้องไปฝึกมาแล้วก็ฝึกพบฝ่ายคุยอะไรเงี้ยนะครับทุกคนต้องฝึกการนั่งรอ
โอ้ ในกุชเลยอะ
ทุกคนต้องฝึกการนั่งรอนะว่าการนั่งรอแบบนานๆเป็นยังไงอะทั้งที่เขาอ่านแล้วก็เซ็นให้แค่นี้ก็จบแล้วใช่ไหม แต่เราต้องนั่งรอพูดทำไม่ได้นะ แต่เขาอย่างเงี้ย ไปทางหน้า
เฮ้ยแฟนเหมือนเมื่อเกิด มาสอนเป็นวิธีล้างมือให้สะอาดดิ
สอนดังเลยอ่ะนี่นะครับเต้นด้วยนะ เพื่ออะไรเพื่อสมองที่สมองพวกเศษอะไรข้างในนะมันจะออกมาจากมือสะบัดใช่ไหม มีคนเข้าอยู่เกินอยู่หลังน้อย น้ำไหมเนี่ย
เอาอีกครึ่งชั่วโมงเองเกอ ถ่ายจนกว่าแบตจะหมดอ่ะ
มองไอ้เกิน ไปดิ ไปแล้วไป
ปิดคลิปดีดู
สวัสดีถ้าเกิดชอบนี้อะไรกดไลค์ subscribe ด้วยนะน้ำไม่ใครในห้องน้ำ สวัสดี